กองกลางอังกฤษเยอะมาก แต่ว่านัดสุดท้ายน่าจะได้ลงนะนัดสุดท้ายแบ่งกลุ่มนะผมว่า เฮ้ย มาให้มันได้อย่างนี้สิ ใบที่2ครับ ใบที่2ไฟลุกอีกแล้วครับ 15,000 ล้านครับ คืนนี้ จัดไป ไฟลุกครับมา นี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ติดเต๋า X FIFA Online4 นะครับผมกับกิจกรรม The Final Begins นะครับ test ก่อนสัก 10,000 test ก่อนสัก 10,000 บาทนะครับ อัปเกรดเพื่อเอาบวก8ถูกไหมไม่รีรอเปิดไปเลย200ครับอ่ะ200ไปเลย โอ้โห สีทองไม่มีเลยอ่ะ
ที20สิ เอ้ยสีทองไม่ออกต้องสะสมได้เรื่อยๆหรือเปล่า
สีทองมาแล้วรับรางวัลก่อนนะครับ โอเค
มาลุ้นกัน อ้าวเหรียญไม่พอหมดแล้วทั้งนั้น ออเดอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้ก่อน 10,000 ไปก่อนสีทองมาไม่ได้ครับ
โอเค ลองดูแล้วกันใบแรกไม่แสดงซ้ำไม่ต้องแสดงซ้ำแล้วนี่จัดไปอันนี้โอกาสได้เยอะกว่า3ครับโอเค3ก็3จัดไป
ลอง 60% ดู
ได้ครับผม 60% ก็ได้ครับ
60% ทีนึง
ได้ครับโอเค
หมดแล้ว 60%
แตกไม่ได้
อีกทีนึงโอ้โห
สุดท้าย 80% แล้วต้องได้แล้วครับ ต้องได้แล้วครับ 80% เดี๋ยวเราไปเล่นอีกกิจกรรมหนึ่งดีกว่ากิจกรรม Golden Spin นะ ใช้ FC เล่นครับใช้ FC เล่นก่อนเริ่มกิจกรรมเลือกของรางวัลที่ไม่ต้องการออก2รางวัลอันนี้ไม่ต้องการแล้วก็นี่ก็ไม่ต้องการนะครับยืนยันไป ยืนยันมาสปินกันเลยดีกว่า จัดไปครับ สปินไปเรื่อยๆเอ้ยมาดูกันว่าไอตัวที่เราสปินเนี่ยจะได้ของดีหรือเปล่านะครับ จัดไปครับ อันนี้ออกครับแล้วก็ ไอเอ็นออกแล้วกัน มา ยืนยันเล่นอีกสักที
ไม่นานครับไม่นานมาเลยครับลงเครื่องเสร็จกลับถึงบ้านกินข้าวแล้วก็ขึ้นมา stream เลยครับวันนี้
เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันดีกว่าครับ มา เปิดโค้ชก่อนเลย2ใบไปเลย2ใบมา Special Coach ครับ โอ้โหตัวเดิมคนเดียวกันนะครับแต่ว่าความสามารถต่างกันอยู่โอเค มาดูนักเตะกันดีกว่าครับมาลุ้นบวก8กันให้หมดเลยมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเปิดเลย4ใบ ไม่รีรอ4ใบไป โอ้โห ไม่มีบวก8สักตัวให้มันได้อย่างนี้สิ ไอคอน2ตัวไปครับ คานาวาโร่ เอามาดริดมั่งมาดริด2ใบ บวก5ตัวที่ดีที่สุดคือตัว โอ้ยไม่ได้มาดริดด้วย บวก8อีกครับ2ใบจัดไป ต้องได้สิต้องได้สิ มาเกเลเล่เวิร์ครับ ไปทีละใบครับมา ทีละใบบ้างบวก5ไอ้ยะ คิมยองกวนอยากเห็นเจมส์แมดิสันลงเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษ ยากนะยากบอกเลยยาก กองกลางอังกฤษเยอะมาก แต่ว่านัดสุดท้ายน่าจะได้ลงนะนัดสุดท้ายแบ่งกลุ่มนะผมว่า เฮ้ยมาบรูโน่ เฟอร์นันเดสแน่เลย โอ้โหเบรนาโนซิลวา ไม่ต้องคัดแล้วครับไป2ใบเลย ที่ดีที่สุดมา วันนี้ฟีฟ่าปิดปรับปรุงตอนเช้าเหรอครับไม่แน่ใจครับสเตอร์ลิงโอเค ไอคอน110บ้างครับเปิดไป โอ้โห จอร์จเบสก็ยังโอเคมีให้ลุ้นบวก8อีกนะครับวันนี้ใจเย็นๆนะครับ ขอลุ้นใบนี้ก่อนแล้วกันนะ บวก8นะ ฝากสปอนเซอร์หลักของเราด้วยครับผม Double Tree Plankton นะครับฝากด้วยนะครับ จัดไป บวก8มา โอ้โห โอดอยบวก7บวก8ยังไม่ออกเลยฮะ ไป แตก จัดไป เรามีนักเตะกับพี่แจ็คไหมครับไม่น่ามีนะครับน่าจะวุ่นนะไปต่อครับ จัดไป บวก5โอ้โห บอกว่าเอามาลุ้นใบนี้บ้างครับ กราฟิกไม่ขึ้นนะฮะ มาดูว่าใบนี้จะดีไหม ตามสภาพ อันนี้บวก8นะ MC BTR BOE LH over all 98บวกบวก8ไปทีละใบครับอันนี้บวก8แน่นอน ฝาก Double Tree ด้วยนะครับมาไฟลุกแล้ว 10,000 M ขึ้นสักที ริวาลโดครับ 15,000 ล้านครับ ใบที่2ครับใบที่2ไฟลุกอีกแล้วครับ อันนี้ MC ฮะ MC อะไรครับโปรตุเกส เจ้ามูตินโญ่ถูกกว่าริวันโดอีกไปต่อครับ มีอันนี้อีกบวก6ถึงบวก8กราฟิกไม่ขึ้นอีกแล้ว โอ้ ฟันทองเก้นเบลเยียมเอามาดูมาดริดบวก5บ้าง ขอสัก 10,000 M ก็โอเคแล้วตัวนี้โอ้โหไม่ถึงด้วย ริวอลโดอยากได้ จัดไปขายให้ครับ
จะเอามูตินโญ่ไหมขาย ป๊อปบาอยากได้ไหมขาย ตัวนี้ขาย
ฟันทองเก้นเอาไหมครับโอ้ยอยากได้เอาไปขายครับเบลเยียมจะได้บวก8หรือเปล่า บวก6โอเคพอสโคบวก8หรือเปล่า บวก6ลุ้นบวก8ไหมครับจัดไป จัดไปโอ้ยตอนนี้บวก7ไม่ได้บวก8นะครับมาใบสุดท้ายแล้วครับปี21ดาบ200บวก8จัดไปเลย คืนนี้ จัดไป ไฟลุกครับมา โปรตุเกสแบ็คขวาแมนยู เดียโก้ดาโล ตัวนี้ครับพีคสุดแล้วของวันนี้ได้ใช้แน่นอนครับตัวนี้ชอบมากๆเอาเข้าทีมเลย แทนป๊อกบาร์ครับไม่ใช้ป๊อกบาร์ คอนเทนต์นะอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับจัดไปอยู่ในไฮไลท์เลยนะครับตีตอเรสบวก8นะครับเน็ตเวทรุดฟานิตรอยมา จัดไปจัดไปเปิดนักเตะ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่ลุ้นกันลุ้นกัน ฝากสปอนเซอร์ด้วยครับ Double Tree นะฮะอย่างหน้าขาวใสต้อง Double Tree นะครับผมเซรั่มแพลงก์ตอนตอนนี้โอ้ขายดีมากนะครับคนชอบมากหน้าใสไร้สิวนะฮะใครที่เป็นสิวอยู่ใช้ได้นะครับสิวหายแน่นอนนะครับลุยเลยดีกว่าบวก8ครับเฟอร์นันโด ตอ เรส เย้ เหลือ3ครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ